รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมาส์สนั่นเรียนสนุกครับ
กับ English Chitchat ปี 2
อยู่กับตูนวรัตน์ครับ
และนุ่นณชนันนะคะ
วันนี้อาจจะเพลียๆนิดหนึ่งเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเมื่อวาน
ค่ะ มีคนหนีไปเที่ยวมาค่ะ
กลางกระเป๋ายังไม่ได้เก็บของออกมาเลยเนี่ย
ก็คือมาวันนี้มาเพิ่ง landing แล้วก็มาเลยหรือเปล่า
มาเมื่อวานแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาเลย
เออ
แต่ว่ายังไม่หายเหนื่อยดี ซึ่งพอไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคุณนุ่นผมก็ได้เห็นหนึ่งอาชีพที่เอามาปรับใช้กับบทเรียนวันนี้ได้งานนะ
ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ
ไกด์ ไกด์เนี่ยได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วย ได้เที่ยวด้วย
ค่ะ
เป็นงานบริการที่แบบโหยต้องใช้ energy เยอะและใช้ภาษาตลอดเวลา
ใช่ คือใช้ energy เยอะจริงๆ นุ่นน่ะเคยอยากเป็นไกด์มาก เพราะว่าเราอ่ะก็คือชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางอยู่แล้ว
คำว่าไกด์เราทับศัพท์มาใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าถ้าภาษาไทยจริงๆคือมัคคุเทศก์
เออ
เนอะนะคะ guide นะคะ guide
แต่ทำไมเราเรียกไกด์เฉยๆอะไกด์มันคือการแนะนำ
เป็นได้หลายแบบ
guideline
คือไกด์เนี่ยเป็นไกด์ที่เป็นคำนามที่แปลว่าผู้นำเที่ยวก็ได้นะมัคคุเทศก์ขณะเดียวกันเนี่ยไกด์เป็น
อืม
verb ก็ได้ค่ะ ที่แปลว่านำทาง
อ
นะคะ
ื
Can you guide me through this เอ้ยคุณช่วยไกด์เราหน่อยได้ไหมว่าทำอันนี้มันต้องทำยังไง
ม
อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
มันสามารถเป็นได้ทั้ง verb แล้วก็คำนามได้ด้วย
แต่วันนี้จะมีอยู่ในหมวดหมู่ของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราเรียกว่ามัคคุเทศก์
ใช่ ถูกต้องแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่คุณไกด์เนี่ยต้องทำก็คือการที่คุณต้องสวมบทเป็นล่ามเพราะบางครั้งอ่ะคือคุณอยู่ตรงกลางเนาะช่วยดูแลลูกทัวร์แล้วก็แปลไปมาไปมานะคะ
อ๋อต้องแปลนี่นะ เออ
ซึ่งกลายว่าคุณก็จะกลายเป็น interpreter
interpreter คือล่าม
ซึ่งมาจากคำว่า interpret นะคะ interpret นี่คือ verb to แปล
อ
นะคะแปลืไปแปลมาหรือว่าการทำการล่ามนั่นเอง
ม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนแปลหรือเป็นล่ามเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ก็เติม er เข้าไปค่ะ interpreter
โอเคงั้นมาถึงสถานที่แล้วกันสถานที่ที่ไกด์หรือมัคคุเทศก์ต้องพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
โบราณสถาน
โอเค
อย่างโอ้ประเทศไทยวัดเยอะมาก
นุ่นนึกถึงคำว่าโบราณก่อนนะคะ
ครับ
โบราณคืออะไรที่มันเก่าแก่
อืม
นะคะ เราจะเรียกว่า ancient คือหลายคนนึกถึงว่า old จริงๆ old ก็แก่นะ
ancient จะเก่ากว่า
ก็ อันนั้นคือเก่าแก่เลยจริงๆนะคะ
อา
แต่ old เนี่ยก็คือเหมือนอายุเยอะ old building ตึกเก่าแต่พอเป็น
ครับ อืม
ancient building เราจะรู้สึกมันมีความเก่าแก่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ancient ก็คือโบราณ แล้วก็สถานที่เนี่ยเราเรียกว่า site ได้เลย site ย้ำนะคะคำนี้ site E ออกเสียง site ออกมาด้วย
เหมือนไซต์ก่อสร้างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง เพราะอันนั้นคือ construction site
อืม
แต่ทีนี้ถ้าออกเสียงไม่ชัดกลายเป็น site แบบ
ข้างๆ
side ข้างๆ
อืม
อันนี้ก็คือ ancient site นะคะ เพราะฉะนั้น
โบราณวัตถุบ้าง
อ่ะ artifact นะคะเอาคำนี้ไปใช้ได้ ทีนี้อะไรที่มันเก่าแก่นึกถึงคำนี้มันอยู่มาหลายปีเนาะ
ครับ
date back ไปแบบเป็น 10 ปีอย่างเงี้ยค่ะ 10 ปีภาษาไทยเรามี
อืม ทศวรรษ
เพราะทศที่แปลว่า 10 ใช่ไหมคะ
10 ครับ
ภาษาอังกฤษก็มี
อืม
decade
decade
decade นะคะ decade นะคะก็แปลว่าทศวรรษ
อา
หรือถ้าศตวรรษ
ครับ
ศตวรรษต้องเท่าไหร่นะคะ
100ปี
ร้อยโอเคร้อยเอ
century
อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า century มาจากอะไรคะ
อ๋อแล้วเขาจะไม่ได้ไม่ใช่นับจาก10จาก100นำหน้าเหมือนเราถูกไหม
ก็คือเรามี decade ใช่ป่ะคะ คือทศวรรษ
อืม
แล้วก็เรามีศตวรรษ
อืม
ศตวรรษเนี่ยเขาใช้ว่า century ซึ่งน่าสนใจ century C E N T ใช่ป่ะคะ
อืม
นึกถึงว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็มีกี่ส่วนคะ
อืม อ๋อมาจากอันนี้
ร้อย เพราะนั้น cent เนี่ยก็คือร้อยค่ะ
เข้าใจแล้ว century ครับ
Century ใช่ อ่ะ ทีนี้สิ่งเก่าๆ แก่ๆต้องนึกถึงปราสาท
เออจริงจริง
เนาะโบราณสถานก็ต้องเป็นปราสาทคำนี้น่าสนใจค่ะ
อืม
เพราะว่าเขียนมีตัว T ก็จริงแต่เวลาออกเสียงเราไม่ออกเสียงว่า castle เราออกเสียงว่า castle
Castle
ใช่ เหมือนชื่อทีมนะคะ New
New Castle
Castle อะไรแบบนั้น
อืมปราสาทใหม่
ถูกต้อง
จะเป็น Old Castle ก็จะปราสาทที่เก่ากว่า
ใช่ เราจะเรียกว่า castle นะคะ ก็คือปราสาทนั่นเอง หรือบางคนอาจเจอคำว่า palace อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พระราชวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ palace เพราะว่านึกว่าปราสาทมันคงแบบหลายสิ่ง
ต่างกันยังไงฮะ
มันอาจจะไม่ใช่เป็นวังขนาดนั้นก็ได้เป็น
อ๋อเออพระราชวังอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปราสาท castle ถ้าพระราชวังก็คือ palace นะคะ palace แบบนี้อ่ะทีนี้บางทีเราจะบอกว่าสิ่งนี้ถูกสร้างมากี่ปีโอ้โหไกด์ต้องพูดเลย
ครับผม อืม ต้องเล่าต้องอธิบาย
เอาฟอร์มนี้ไปคือจุดจุดจุด was built จุดจุดจุด years ago
โอเคอย่างเช่น
นะจุดจุดจุดแรกคือสถานที่นะเช่นสมมติว่าเราจะบอกว่าปราสาทนี้เนี่ยถูกสร้างมา
โอเค
300 ปีแล้ว
โอเคก็จะเป็น this castle
อือฮึ was
อ๋อต้องมี was
built นะใส่ was built ด้วย ถูกสร้างมาเท่าไหร่นะคะ
กี่ปีอืม
300อ่ะ 300 ก็ 300
300 years ago years ก็ต้องมี
years ago นะคะ
s ด้วย
ใช่ แล้วเอาง่ายๆนะเป็น years ago ไปเลย years ago เชื่อมเสียงค่ะ
อืม
years ago years ago
อืม
so this castle was built 300 years ago
อืมซึ่งสร้างมากี่ปีและเป็นที่ไหนๆก็แค่เปลี่ยน2อย่างนี้
ใช่
แล้วก็มันจะใช้ในการเล่าเรื่องใดๆก็ตามเช่นไปอยุธยาเนี่ยโอ้เล่าได้ไม่รู้จบเลย
โอ้ใช่เลย จุดจุดจุด was built เท่าไหร่ years ago
ครับอะมาต่อเลยครับ
ผ่านไปนะคะซากปรักหักพังหน่อย
โอ้คำนี้มันต่างกับโบราณสถานและโบราณวัตถุเพราะมันไม่ได้มีฟอร์มอะ
เออ ใช่ คือบางทีมันก็โบราณด้วยแล้วมันก็พังด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
it's broken ด้วยนะคะเราเรียกมันว่า
อืม
ruin คือ ruin เนี่ย ruin คือเหมือนพัง
อืม
เป็น verb to ทำพังก็ได้นะ oh you ruined my day เธอทำวันของเราพังไปหมดแล้ว
อ๋อหรือทำอะไรที่เป็น
ruin
object พังอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้โต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ อีกอันนึงที่เป็นซากเหมือนกันนะคะ เศษซาก เรียกว่า wreck ก็ได้ wreck ในที่นี้คือ W R E C K
โอเค wreck
wreck หรือ wreckage อย่างเงี้ยค่ะ เช่นซากเรือ ซากของเรือ
อืม
ซากปรักหักพังเรือดำน้ำหรืออะไรอยู่ใต้นะ wreck ship wreck อย่างเงี้ยค่ะ
อื มก็คือของที่มันพังนะฮะ
ใช
เป็นเศษซากที่ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมใช้การไม่ได้
่ แต่มันเป็นเสน่ห์เนอะเออเวลาแบบว่าไปทัวร์นะไกด์ก็ต้องพาเราไปแล้วเขาก็ต้องแบบ
เหมือนโรมอะไรอย่างงี้นะ
เออมีข้อมูลเนอะรู้เรื่องใช่เล่าให้เราฟังได้นะคะ
โคลอสเซียมอะ ครับไปที่หมวดหมู่ศิลปะวัฒนธรรมกันบ้างนะฮะเผื่อเราจะไป
อือฮึ
museum ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เออมีคำนี้ไหมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เพราะ
อืม
museum มันก็มีหลายประเภท art museum
ใช่ เราก็เติมเข้าไปได้ค่ะ history historical อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
สมมุติคุณไกด์พาไป History Museum มันก็จะมีสิ่งต่างๆในนั้นมากมายเลยเครื่องปั้นดินเผาอะภาชนะดินเผา
อืม อืม อ่าโอเค ส่วนมากอะไรที่เป็นพวกภาชนะอะไรเงี้ยมันจะมีคำนึงเราเจอบ่อยๆคำว่า ware นะคะ ware w ไม่ใช่ wear ใส่นะคะ
อาๆๆ
ออกเสียงคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ W A R E ware เนี่ยคือเป็นพวกเครื่องภาชนะถ้วยชามแล้วก็จะเติมข้างหน้านะคะ เช่น kitchenware เครื่องครัว
อืม โอ้
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดินเผาก็จะเป็น earthenware นะคะ earthenware ซึ่งนอกจาก
อืม
earthenware ที่เป็นภาชนะดินเผาอีกสิ่งหนึ่งที่นุ่นว่าจะเจอบ่อยก็คือ porcelain
Porcelain
porcelain เหมือนแบบเครื่องเคลือบอะพี่ตูนเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ของเราก็มีนะ
อ๋อเออๆๆใช่
เออแล้ว ที่น่าสนใจคือนุ่นเคยไปแล้วพบว่าเอ้ยเห็นเขาอธิบายว่าเนี่ย China เราก็งงว่า China นี่คืออะไรถ้วยชามชัดๆ เพราะว่ามันเป็น porcelain ที่มาจากจีน
มาจากจีนเหรอ
กลายเป็นว่าเรียกว่า China
อ๋อสังคโลกอะไรเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็คือ porcelain อย่างหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยพวกนี้เอาไปใช้ได้นึกว่าไปเที่ยวต้องได้เจอ
ในขณะเดียวกันภาชนะดินเผาเนี่ยมันคือ Earth Earth ที่แบบโลกเนี่ยเหรอ Earth เดียวกันใช่ไหม
อืม earthen ใช่ค่ะ earthenware นะคะ
อืม
แบบนี้ก็ใช้ได้
อาไปที่เจดีย์บ้างดีกว่า
JD pagoda
โอ้คำนี้เป็นคำเฉพาะนะฮะ
ใช่ pagoda ซึ่งออกเสียงเดอด้วยนะคะไม่ต้องด้ามากนะคะ
Pagoda
pagoda แล้วอีกอันหนึงที่น่าสนใจคำว่า stupa ที่เรามาพูดเป็นสตูปเอ้ยสตูปเฉยเลย
Stupa สถูป
สถูป
อ๋อเจดีย์กับสถูปคือคำเดียวกันเหรอ
ก็คือ stupa ใช่ ค่ะ คือเรียกว่าไงดีเหมือนฝรั่งเขาก็คงทับศัพท์เราเหมือนกัน
รูปร่างอะเนาะ
ด้วยความที่สถูปฝรั่งไม่มีเนาะไปถึงทาง Western อะไม่มีแล้วมันกลายเป็นกลิ่นอายของแบบบ้านเมืองฝั่งเอเชียที่เราจะมีสถูปเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนู่นเลยเขาจะว่าเออฝรั่งเขาก็คงจะทับศัพท์เราบ้าง
เออจริงด้วย เอเชีย อ๋อ เป็นไปได้เป็นไปได้
เขาก็เรียกว่า stoop
อืมเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าสตูบาก็ได้
stupa เออ stupa
หรือ Pagoda Pagoda ก็ได้ที่แปลว่าเจดีย์
เออนะคะ pagoda ใช่แล้วนะคะ
อืม
นอกจากนี้เมื่อกี้เราคุยถึงถ้วยชามเครื่องสังเรานึกถึงสำริด
ครับ สำริดมันคือ
bronze
ทองแดงเหรอ
ใช่ สมมติว่าเรากำลังจะบอกว่าสิ่งนี้มันทำมาจากสำริด
เออ
ก็บอกได้ว่า this artifact หรือว่า this thing ก็ได้ค่ะ
This artifact ก็คือโบราณวัตถุชิ้นนี้
สิ่งนี้ ใช่ was made เมื่อกี้ถ้าถูกสร้างเราใช้ was built ไปแล้วนะคะอันนี้ถ้ามันทำมาจากอะไรถูกทำขึ้นมาก็คือ
อืม
was made
อืม
นะคะ ทีนี้จะ made อะไรอย่างเช่นทำมาจาก bronze
อื
Made of bronze
จะไม่ใช่ made by นะ เพราะไม่ได้ทำโดย
ใช่ ถูกต้องถ้า made by ทำโดยใคร เช่น made by คุณตูน
อืม อืม
<laughs> นะคะแต่ถ้าอันเนี้ยมันสร้างหรือทำมาจากสิ่งนี้ made of นะคะเราใช้ of อย่างเช่น
ทำจาก
ทำจากทอง
ครับ made of gold
made of gold นะคะ แต่บางคนก็บอกว่า อ้าว แล้ว made from ต่างกันยังไง
อืม
ขอแตะ grammar หรือว่าเป็น grammar ที่น่าสนใจเราไปใช้ได้นะคะ
ดีครับ
เมื่อกี้มี made of made of เนี่ยคือทำมาจากสิ่งนั้นแบบ100% เรายังเห็นถึงความเป็นแบบ
อืม
สมมติถ้าเกิดสร้อยเนี้ยทำจากทองเราก็ยังเห็นทั้งเส้นว่ามันเป็นทองจริงๆเออนะ
หรือว่า silver ทำจากเงิน
made of gold, made of silver แต่ถ้าเกิด made from มันอาจจะมีส่วนผสมของอย่างอื่น หรือมันถูกแปรรูปไปจนเราไม่เห็นว่ามันมีความทองแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างโต๊ะอย่างเงี้ยอาจจะมีความทองนิดหน่อยอลูมิเนียมไม้อะไรผสม
อ๋อเหรอโอ้นี่ความรู้ อื
This table was made from gold, wood
ม ไม่ทั้งดุ้นน่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเรายังไม่เห็นความเป็นแบบสิ่งนั้น แต่ถ้าเกิด made of อะคือทำมาทางดุ้น
เช่นโต๊ะไม้สัก
ใช่แล้วก็ยังเห็นความเป็นไม้ลายไม้ยังอยู่ชัดเจน ไม่ได้ถูกแปรรูปไปเป็นอย่างอื่น
อืม อันนี้เป็นความรู้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยด้วย
นะคะต่างกันนะคะ made of, made from ถ้า made by คือ คนทำ
Made by ก็คือทำโดยใคร
แล้วถ้า made in นะคะ
Made in ทำที่ไหนไง Made in Japan Made in Thailand
ถูกต้องใช่เลยนะคะเพราะนั้นนุ่นว่าคำว่า made เนี่ยโอ้ยได้เลยสี่อันนี้เอาไปใช้ได้
ออกจากวัดบ้าง ไปที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติบ้างเพราะว่าประเทศไทยธรรมชาติสวยงามเยอะ
อะ ไปเลยชอบ ใช่ค่ะเออบาง
ไปที่ทะเลชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ยก่อนเลย
คำว่าทะเลอะไรที่เกี่ยวกับทะเลเยอะมากเลยนะคะ บางทีเรานึกถึงคำว่า sea ใช่ไหมคะทะเลเลย
Sea ก็คือ basic เลยทะเล
เรานึกถึงคำว่า beach นะคะ ที่แปลว่าชายหาด
โอ้ ชายหาด
จริงๆอ่ะฝรั่งเขามีมากกว่านี้นะเขามีคำว่า
อืม
bay bay คืออ่าว เช่นอ่าวไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ bay gulf อะไรอย่างเงี้ยค่ะ bay หรือ
อ๋อโอเค
gulf ก็มี แล้วเขาก็มีคำว่า coast ด้วย
อืม coast
coast ที่หมายถึงชายฝั่ง
แล้ว coast ในที่นี้มันต่างกับ bay ไง
bay คืออ่าวเลยค่ะ
เออๆชายฝั่งเป็นส่วนหนึ่งของอ่าว
นะคะ bay เป็นอ่าวแต่ว่า coast เนี่ยใช่ ฝรั่งอย่างที่อเมริกาเขาเลยจะมีเรียกโซนแบบ west coast
อ๋อ ซึ่งชายฝั่งก็ไม่ใช่ชายหาด
east coast
เพราะชายหาดต้องลงไปเดินเล่นได้
อืม ใช่ บางที West Coast East Coast เขาก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบ
อืม สถานที่
สถานที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนั้นนะคะอ่ะแบบนี้ก็เอาไปใช้ได้หรืออีกอันนู้นแถมให้ sea เราแปลว่าทะเลไปแล้วเนอะ
อืม
sea shore
Seashore
sea shore ก็ได้เหมือนกันเติม shore เข้าไปค่ะ shore
อ๋ อ
sea shore ก็คือเป็นแบบชายทะเลริมทะเลอะไรแบบนี้เหมือนกันฮะ
ครับผมก็มาคิดถึงว่ามีธรรมชาติของไทยที่สวยๆอีก ก็คือน้ำตก
Waterfall
หน้าผา
อ่ะ waterfall สวยโอ้โหบ้านเราดังเลยเนอะน้ำตกนะคะ
สวยจริง
waterfall ถ้าหน้าผาเนี่ยก็คือ cliff
อ๋อ Cliff
cliff นะคะใช่ แล้วก็ถ้ำไหมถ้ำ
อืมๆๆ
บ้านเราก็มีเยอะนะคะถ้ำคือ cave นะคะ cave cave นะคะ
อืม
cave ก็คือถ้ำนั่นเอง ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่า เอ๊ะแล้วถ้าจะอธิบายภาพรวมยังไงดี เช่นสมมติมี mountain ภูเขาอันนี้เป็นภูเขาแบบหิน
เออ Rock
rocky เราเติม rocky เข้าไปใช่
อื
เราเอามาจากคำว่า rock ที่แปลว่าหินนะคะ
ม
rocky mountain อย่างเงี้ยเป็นภูเขาหินนะคะ
อืมแล้วขอสักประโยคหนึ่งก่อนปิดท้ายว่าเราจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ค่ะ อือหือ
ยังไงให้น่าสนใจ
หรือไม่ก็บอกไปเลยค่ะว่า <coughs> This is นะคะ หรือ I'm going to introduce to you
อืม
introduce to you คือแนะนำให้กับคุณได้รู้จักกับจุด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 แบบนี้ค่ะ
อืม แล้วก็เล่าต่อไป
ได้เลย แต่นุ่นคิดว่าถามว่าอะไรที่มันจะทำให้สิ่งที่คุณแนะนำน่าสนใจคำทั้งหลายแหละ เช่น beautiful เบื่อแล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างแบบ
หลากคำขึ้น
wonderful อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Amazing
amazing mesmerized อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลย
Fantastic อะไรใดๆ
fantastic brilliant
มาก่อนจะปิดท้ายไปฝึกออกเสียงกันหน่อยกับช่วงคำนี้ออกเสียงว่า
มาฝึกออกเสียงที่ชัดเจนกันนะคะคำว่า desert desert แปลว่าทะเลทรายค่ะ
คำนี้เนี่ยในประเทศไทยอาจจะไม่มี
อืม
นะครับแต่ว่าในต่างประเทศก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เยอะ ก็คือทะเลทราย
ใช่ desert ค่ะ
ซึ่งคำนี้ตอนเด็กเนี่ยออกเสียงผิดมาตลอดเลย
แต่ ใช่ คือประเทศไทยเราไม่มีทะเลทรายก็จริง แต่ว่าเรามีของหวาน
เรามี
dessert
dessert
เรามี dessert นะคะ
คือมันควรจะออกเสียงสลับกันนะ โดยพยัญชนะที่มันเขียนน่ะ
โอ้ โอ้โอ้ใช่ แต่จริงๆก็เราจะได้ เอ๊ะ ตัวเองไว้นะคะ dessert จำง่ายๆของหวานมันอร่อยดี happy ก็ต้อง dessert นะคะ
happy ต้อง dessert แต่ทะเลทรายคือ desert
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ สลับกันนะฮะ ส่วนทบทวนบทเรียนตอนนี้และทุกๆตอนได้เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมทาง www.etvthai.tv แล้วก็ทุกช่องทางด้านล่างหน้าจอตรงนี้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วครับ นุ่น ณชนันท์และตูนวรัตน์ลาไปพร้อมกันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ